กาบสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องบัดสสกุสุกคนโวบาสิปินพี่น้องสะพังลาวดอ้นอนาะหรือว่าสิปินพี่น้องสะพังไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบาจิตอุทมพรนะพี่น้องเดอ้อเนาะคือตอนนี้นะ้องพ่อพี่น้องทั้งบาจิตเองก็เปียกพี่น้องตอนนี้ว่าแล้วก็หาก็คืนมาแต่น,น้องน้องพ่อพี่น้องน้องที่ว่าอ่าเดียพี่น้องน้องสามีเพื่อนเนาะว่าแล้วกับมื้อน,นี้น่ะ ทางบ่อจิตเองตึกปลาพี่น้องก็ได้ปลาก็ถือว่าโตใหญ่พอสมควรอยู่คือกะบ่ได้กะทําบ่จิตเองกะมานอยู่เด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดี๋ยวทําบ่อจิตเนาะพอพี่น้องสิอ่าไปถ่ายให้กับผมพี่น้องเบิ่งว่าปลาที่บ่จิตบ้านได้เนาะอ่าสิใหญ่ซําใดอ่ามื้อนี้กเดี๋ยวทบ่จิตเองเนาะสิเป็นอ่าคนพิกอ่าพิกปลาพี่น้องเป็นคัวเนาะมื้อนี้เนาะ ป่ะพ,พีน่น้องจังไดกะเดี๋ยวไปติดตามฮับสมเบิงเนาะว่าตึกปลามืัอน,นี้ได้หลายสำหรับพี่น้องเลยป่ะพีน่ <c oughs> น้องกะคือสีประมาณนี้เด้อเนาะทางบริจิตเองกะบสีพาพนะ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิงตอนนี้นะี่ยทางสามีกับบอตาเพิ่นกำลังคั่วหรือว่าอืบเกลือทางบริจิตเองกะบสีป็นคนพทิกและบัตน,นี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเดินเดินอ่ะสบายดีสบายดีสบายดีเนาะ กำลังๆๆเนาะอตรงนี้เด้เนาะนี่สิ4มือบักิดๆโอ้โดนเอาักิดคือมาตัวใหญ่แท้ดี่ดียงด้ๆปาตัวตัวใหญ่แท้นี่เนาะนี่ก็4มือบกิดเพิ่นพี่น้องเป็นปลาดุกพันมันใหญ่ปลาดุกพันพี่น้องปลาดุกพัน่าตาคือเบิ่งนะบกิดจะคึบจะคึบเด้อ1 2 3 3คึบพี่น้องนอตัวใหญ่เนาะ บัตนี้ก๋สีปิ้งเมนบ่อปิ้งเหรอเนาะเมนบ่อจังว่าสามีเพ si ิ่งช่างเหตุรัดสามท่อนอ่าพี่น้องป่านี่กระปูนน่ะมีเงินนี่เนาะสงสัยเบาจิตนะเพิ่นมีหนวดเงือกเมนบ่อหนวดนั่นแมวน้ามานะเจ้าดื้ออันเด้กเมนบ่อโอ้ดูโดยเอ๋อแห้ทางบาตาเพิ่นนั่งก่อนเนาะเมนเมนเมนอ่ะเต่าอยู่ทา้งไหนสามีบัตนี้เต่าดิเดี๋ยวเอาเป็นเล็กอันนั้นเอาเป็นใหญ่อยู่ทั้ง โอ้ย่างแบบนั้นได้บ่อ้ใเฮบตาคั่วก่อนเนาะเดี๋ยวทั้งบัจิตเองสิเป็นคนเผาเองเรื่อบตาเด้อบ้าเดี๋ยวทักทายสบายดีครับทีมงานทั่วก่อนพี่น้องอ้าวบเผยสบายดีเป็นจังไดนเห็นอยู่บอบัจิตอ่าตึกป่านเห็นอยู่พี่น้องเชื่อบัจิตแล้วบ่วัดเชื่อละยอดได้ลัจิตชื่อดพี่น้องมานมานบอตาเนี่ยังแบยังลองอยู่เนาะเคยไมดิยได้ขนาดเคยไม่ได้ ບໍ່ດີໃບໄນເນມບໍ່ຍຮາາພຕາເພິ່ນນນດອກດີສະດີສະາຍດີນາະໂນາບນວນວ ยังก็ไอซื้อ่องนะเมืองพนทองเบาเวนเมืองพนทองนาพบพี่น้องอากาศมาแต่เวียนพี่นี่กันอะไรมาแต่เวนมาแต่เวนไหนกันอะไว่าเวนเงินบาตาเพื่อนเนาะชิฮอดบาตาได้หนิเนาะบาตาได้พี่เนาะแก่ก็ลายมื้นโอ้ยยังทั้งก่อนนเาะทั้งเมื้องมืนเดี๋ยวมาเมื้อยเป็นป่ะอ่าเพราะว่าอ่ะอ่าเพราะว่ามืออ่างานกับพากันจนทำพเนี้พี่น้องอ่ามาเมื่อนี้ก็ได้นะ มาหาเพิินพี่รองเอ้ทางปจิตเองมันี้ก็ได้กะผ้ากันนุ่งนอพี่รองปุจิงขริงเ่ยจริงบ่เห็นเลยว่ะเห็นเนาะเห็นเนาได้ไปโดยเคยตึงอะไรปะี่เถื่อดได้แต่น้ำมันตลาดแมนบ่ได้แต่น้ำกระซังแมนบ่ ตลาดเลยจ้าอ๋อเออแต่เนาะเดียวทั้งบัจจิตเองเนาะสิไปนะเผาป่าเด้อยับนี้เด้อเนาะให้ให้ซอยอย่างงี้เลยสร้อยบ่ให้ไปนั่งถ่ายที่บอสร้อยเป็นกำลังใจให้กอนสร้อยเป็นกำลังใจให้กอนนะครับพี่นะ <sk r att> น้องเดียวมิยังกระซิเดียวซิบบอกอีกเทื่อเนาะได้ไหมแมนมอนี้ทั้งบัจจิตเองสมัครเองได้สมัครเป็ีนอนาคตเผาป่าเนาะแมนบอกคำ อากินแม่บอกแม่เราเองเลยกัเต็มักินเลยแล้วแม่จิ๊บฮะอยากเข้มขึ้นเมือนเด้บ่เจ้าจิ๊บโอกอย่างนี้ทำห้องว่าเป็นคนเผาซิ่มันเป็นคนปุ่ด้วยเมือนกคนปุมแม่แม่หมักม่วงบ่โอเคเคเนาะป้าสนอพี่น้องเดียวสิไปจุดกันเนาะตอนนี้ก็คือว่าะไรพี่น้องอ่ อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนค่ำๆแน่ตอนนี้ก็พากันอยู่บนครัวเนาะพี่น้องกะอันนี้ก็จะเป็นอ่าบนพื้นเนาะจะครัวป่าพี่น้องเลยครัวป่าแล้วก็ใส่ใส่กีบปลาแล้วก็ที่เอาปลาเนาะพราพี่น้องไปปิ้งก่อนเนาะอ่ามื่อกี้จะเป็นอ่าคน่าเผาป่าก่อนพี่น้องใต่ทางงานชิมงานเนาะแตทางชิมงานเป็นนางแผพี่น้องแตทางทีมงานเป็นสบายก่อนเนาะเมื่อนี้กะเมื่อว่านี่ก็เฮ็ดกินเนาะ กินก็คือจะเป็นเมนูคุ้งพี่นอ้องอ่ามันนี่ก็จะเป็นทั้งปลามานันนี่อยู่เพื่อนสามีพี่นอ้องอ่ทาทั้งสามีเพผนก็นไปเอาอาผักเน่เนาะกินไข่เน่แต่ว่าประเภทพวกเจวนี่คือจะเป็นมมหมอมให้ทั้งบอสตากับสามีน้องพ,อพี่น้องก,การมันนี่ก็ถือว่าได้ได้พอสมควรอีอู่เลยพี่น้องอ่าเรื่องปูเรื่องปลานี่เนาะแสดงว่าปลาแน่นอนพันนี่ก็ถือว่าลายพี่น้องไข่กุ้ปลาน้ำบา่ชิดเลย หน้าบ้าจินน่ะยังมึงก็ได้กินข้ามือพี่น้องเลยเดี๋ยวว่าบ่อยไลยอยู่แต่ว่าหนึ่งมาหนักป่ามันยังจะเป็นอย่างพี่น้องอยู่นองบิางทีก็ถือน้ำไม่ได้เกลือหัวห่านนี่บ่วาเนาะบม่ได้เล่าเว้ยมีเสียบมี้ก่าอะไรพี่น้องคือเก่าอัยก่อนี่จะเป็นปลาบูพี่น้องปลาบูเนาะกระสบายพี่น้องกันมามีหนองเนาะมีหนองมีอ่าครอบในครัวพี่น้อง พี่น uh, ้องในครอบในครัวก็เขามีโอกาหรือว่าเน่้มูเนืครูมากก็สามารถอ่าตึกเนาะเพื่อนสามีนี่มีพักน้ำเนยพี่น้องเนาะสบายแเนาะพ้อพี่น้องเดี๋ยวว่าบม่ได้ไปซื้อพี่น้องไปเบุญเคราแล้วโอ้เนาะไปกินดิเจียเนาะพี่น้องหมักพริกดิบด้เนาะหมักพริกดิบแล้วก็เห็ด บีบม ia oh, ังนาวใส่นาะบัจิตโอ้บดเดียวเดียวบัจิตจัดจัดเก็ดอยู่เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพราะว่าเคยเคยเห็ดกับบัต้านอ๋อเดี๋ยวว่าเสีบอยู่พี่น้องเกิ่อนว่าน้ำจิ้มซีฟู๊ดเจลซีฟู๊ดแต่ไหนพี่น้องอ่าเมื่อนี้ท่านบัจิตเองเป็นคนอ่าควนง่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วก็ให้ทางบัต้าขึ้นไปอ่าจุเนาะจุจุทานเกล็ดทานเออเป็นปลาขิงเนาะ แต่พอเราบอกว่าให้ดึกป๋าเอาในบดเล้ยหรอว่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันสีคำพี่น้องเดี๋ยวเขาสีโบห็นเนาะจะคันโลดอ่ะจะดีปล่อยพี่น้องเอยเด้อเนาะเดี๋ยวให้บวตากือสามีเป็นนคั่เองพี่น้องนี่เนาะอ่าเรื่องเรื่องนั้นนะเคียงคางนี่เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวทั้งบริจิตอีกเนาะนี่ เอานี่ไปใส่นาไม่ปิ้งเียกไว้ว่าเตาน่อพี่น้องเตาแรกได้นั่งเผานอะวันนี้ก็ได้เดี๋ยวทั้งบระจิตเองจะเป็นคนเผาปลาเองนาะวันนี้ป้าสนองพี่น้องิดเรวเลยเพราน้องุดวันตากำลังอยู่พี่น้องแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวทังบรจิตร่างมือน้ีกด้นะสีปลาผมไพี่น้องไปอยู่ที่เต่าน่อพี่น้องเลยไปน้องพี่น้องไปเนาะสำหรับภาพนี้น้องพี่น้องคลิปนี้ คือว่าได้พี่น้องก็เฮ็ดอยู่ให้กินตามปกติเนาะอยู่ในบ้านในซองเนาะอยู่ในเฮือนในซานนี่แหละพี่น้องเอ้กะคือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่ตาเพิ่นก็กำลังเนาะอ่าทางทีมงานเฮานี่กะคือว่าได้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่ได้ไปนํากันกะครบทีมนี่กะหลายมือพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ีตั้งแต่ีใหม่มาหนพี่น้องเอ้ยบ่ตากลังคัวเนาะสวัสดีคืนึงพี่น้องเอ้ย บาต้ารถแาวมีได้อันนนั้่เลยจูไพร์ไก่แม่นคือนจูไพร์ไก่แท้ง้ำงามหนาวงามหนาวแม่นบ่หนาวโอ้ยน้องแมนแม่นปึ๊บพี่น้องไอ้เป็นหนึ่งเด้อเนาะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเดี๋ยวปั๊บอนาคตมุมกล้องพี่น้องก่อนขักรถเนาะพอดีงามๆได้เลยพี่น้องปึ๊บโอเคเนาะได้แล้วสานีน้อพอพี่น้อง จุไดหลายเด้อพ่อจ้ะต่างถิงเด้อเด้อต่างถิ่งใส้เลยพี่น้องคุมคุมไั่ให้มันแห้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มันเป็นทานถูกกว่ายังกำลังลุกอยู่เนาะยังลุกอยู่กำลังลุกอยู่พี่น้องยังหนาวแท่ไหมจิโน่เนี่เด้เปลี่ยนได้นี่ยนะโอ้เปลี่ยนใช่บุ๊ดเอาพี่น้องยาวบพอสุดแล้งเนาะเอ้าให้มันไม่เป็นทานก่อนแล้วอ่ะนานๆมืวอนี้ได้ประมาณทิปกุ้งโตป๊ออได้เนาะจุบันลายจุบันลายจุบันเลยเนาะ เน no. ี่มันได้เอือบเดิมเนาะไอ้ตั้งสามีเ็นจัดการก่อนี่นองอ่เดี๋มานั่งดื่มก่นก่อนี่น้องบรรยากาศมันนี่จับบันคำดูทีเพื่อนของมาตากับสามีคนเนาะมันเนาะทำเราเป็นเหรอคำดีอ้าวโม้เผยนั่นไงมาเกียมาเกี่ยยูฟังใจคนเล่นมาใหม่ก็โฉบโบชุ่มเนาะ มับานเลยเอา้มเนบ่เอาเน้อแบบนังนะจ้านังกุเปียงมานังย่างเอาตัวยำหยาบเด้เอาตยำหยาบเลยทานจมนเาจะได้เขียวอ้ยิกนด้วยที่นี่ยทีเนบวอดีว่าโอกาสหน้าจะไปตุยเปิดนี้พี่นองไอ้ยบบนี้เนาะมาิ้มมากินดีขึ้นน้องเอ้ต่ตูดเนาะ ใจแสนหนึ่งหรือว่าหายซิไปได้กินพี่รองวันนี้เนาะคีบเยดนะคิปอ่านโชคเนาะโอ้ยเยวันจีนิ่งเนลอยคชับหมพ่จเอาเอยเขาได้กสีเป็นเนาน้ผึ่เป็นเนาะพวบบกระจายบดเนาะเนลอยเซล์เด็นองเ้ยที่ว่ากันเาวกางพี่้องบุบีเจมือเนาะเพื่นยังหงออกไปนะอ่าได้แลยพ่เอาว่าน มีคนยกโต๊ะอีกป่ะพรรคปัญหาเราแหละเบียร์เบียกัเพิ่อนมาซ้ำให้เบียร์กับได้คือกันเนาะเปิดข้อช้องเนาะว่าได้กับเลี้แต่คนพินนี่เนี่ยพี่น้องเพราะว่าหนึ่งมากอ่ะดีใจเลยพี่น้องเว้ยที่ว่ามีทางมูอคู่เพิ่อนมาผมงานนำเนาะ ใส่ช่องน้องคนแบบโบเห็นมาแต่ว่าเห็นช่องพี่น้องคนสุดภาคช่องมากนะพี่น้องจำปินมาบ่ได้แเหมือนคนกบบเสร็จนาบอกว่าได้ไปที่บอตาเด้อไปทานผักไปน้ำคนนั้นคนนี้เนาะเอ้าน้องคนพี่น้องให้ทานมันหลายๆคนเห็นกันน้องคนพี่น้องจำได้ก็เดียวสารต่างๆผสมนี่ใส่ต่างสีเลยเนาะโอ๊ยโอเคจน้องคนพี่น้องน้องเนาะบานนี้ก็ได้ดูไกล้ๆเนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอาจากเได้ยินหรือบ่ได้ยินไหนเนาะ ไอซครีมกินเนาโอ้ย่ไปเท่าไรห่อโอ้โหหอมแท้นน่เนาะสูยังเฉมีเอาใช่ยังนี่เน่ประเด็จเฉนี่เมื่อนี้สปิ้งไข่ไข่คกให้ทีมงานกินพี่น้องเลยไข่ครกไข่คกเนาะมาได้มาไ้ีปิโอ้มันจังหอมเนาะปิ้งมะกอกอ็ยังนี่น กูจำแก้วเนาะโอ้ช่เนาแสดงว่าคิดคิดหาครัวันวาหมากนีมาได้แ่เนาะกินจะคนปลาแบบนี้กินจะคดได้น่นี้ว่าย๋ยวันนีแล้วคนคนียได้กหกดน้อพี่น้องเ็นลกอนาอุตสาห์อครไข่ปลาใคดแบบนี้ เี่ก็ก่อนน่ก็ี่น้องพี่น้องรเอ้ยได้ละคุณคุณนน้องพี่น้องสามีเป็นเนาะขาชาขาาเน่ยน่นรู้ใ้ขบเนาะบกินนได้อกอไดีดีดีนี่นีมีสอันนี่นเป็นกิานดีอ๋อกินทานก็ได้บ่เอาไหมเปลี่ยนลมันจะดเลยที่เนาะเอาชิ้นานโดยก็คือชิ้นนี้นี่แหละพี่น้องดังจากว่ากลับมาแต่ทีเวิธงานเนาะอ่าจะได้พากันมาอ่ะ นักกันยุนี่ก้อนพี่น้องก้อนชีเขาามือบันรมาส่งแต่แต่โมเมนแบบคู่มือดอกพี่น้อง <c oughs> <c oughs> มาได้คู่มือดอกเนาะมีแต่แบบโดนถนเถ้ากนว่ามีโอกาสกะนั่งกาวบาบ่มีโอกาสกะรวม,มเงื่อนงันเลยพี่น้องเนี่ ไปดิกินทอวปาตาแล้วปาาไปกนหลายื้นแล้วไปกับแม่ฮาาเหมูกินทอดไปด้บัดไปน้ำมันดิอังเขาีนดาไปดิดยัดช้ติ๊บไปรลไปดิโอ้ข้ามีข้อมีคดินี่เอาติ๊บยเด็เดเด็ดเด้เรามีโตอยู่ไหนตั้งได้ตั้งกันนี้ตั้งได้ดอกมันจังชุบไวบวได้ ธรรมดาธรรมดาได้อย <manner> ู่ข้าวพีก็ได้มยิเนาะได้แล้วได้แล้วเพราะว่ามันเปลี่ยนจังวะลมนี่คือโอ้กระปูอันน้ไดกระปูเนาะตลาดได้หกตัวเจ็ดตัวสิบพันกระปูนะแพงไหมกระปูพ่อได้ยากกินกระปูเนาะโมจิจองเด้กระปูตัวนี้จอง โอ้ยปีพุดได้มันเด็กเนาะเด็กุดเขาอีกม่้งต hey oh, ัวเองจะพุดมาแล้วพูดจะอาุดย่าอีกมาด้าหญ่ใหญ่บวเล็กเนาเอวาพอมีพี่น้องคเราเขาพูดไวราะว่าื้ดินเขาอยากุงอยากยากอยู่ไหนโอ้พุดกระปุกเนี่ยอากาศเลยเนาะอากาศจเย็นเนาะแบบว่าอยู่ในที่ก็อุ่นน้ำกลยเนาะ ก็ยังจะกนนานาเปลาันั่นแหละอ๋เป่าอซีแบบอามันมืดแพี่ร้องก็คือิบุหรี่อกเนาะอ่าต้องจิอนก็อะไรอ่าไทยอ่าบนรยากานยามเตยาบอเซเตะาดอเะแยาบรีโอ้โเลยครับตาระน้เนาะหอนคันคันบเซนโลเบอิที่สามไน่ไห มยอกพี่ยอกเด้ยอกกันี่เด้เราพี่เรามันมื่อยหัวเนาะมื่อนี่นะขอบใจมาต้ามมันินเป็นพวกมาแซนเนาะพี่เเนาะดังใกล้ไฟที่บริหารดนมาซับห้เนาะโอ้หัเด้อเอ้ตังบ่ออะแยเกี้บันจี้วัสิปนค้นป่งไฟเปลี่ยวเนาะพอพี่้องที่กี้นั่นเลยเนาะ่มนด้เนาะมันค้ำเลยหนาวเลย่นองเลยหอมพี่อหอมเด้อเด้อ เด้อ๋อบงเลยบ่น้อบงเลยบ่นเอ้ามาอบงเอา้อุ่นเลยอเดียเลยอบนใหญ่ังไว้ให้เอบริการดีไปนี่เนาะสิมาด้วยอีกเนาขนาเบาจโนะครับผาวเนี่ยอโอ้ยนยังังไม่อยู่เรองตังเลยหมอตาหมครับป่อยเยบอยติดูยได้ตรง เข้าวหมวอเนหม้อเนอะเ้นีปามนมืดได่ได้หัวนจอายุจอายุยม่มีเยนะเลยขาอขาดังไฟกระบาบเขายิงวาดยูลุกเรลังเฟืองกัเลยแม่พวอยู่ให้น้าราลุกด้วีเขาเริ่มจะชีวิตรโไ่เลยกันวี้แจ้งครับแล้วงว่สามตัวพวกเศรษฐีเิตมนดังไปอ้อมเตียงใหญยงนี่ยงนี่เเนาะ มันจะหน่อยพี่้องจะน่อยใหญ่ต้องไปจิ้กันิกินปละเราก็ลนะกจะบูชุกลองกินเราเด้อบาีกินตัวอย่างยังกันดิั้งคอยไฟปองก็ิมเขาได้ว่าจิว่าิทมันาแบบเบิ้งแล้วไป่น้งเอาไปม่จากามเบิ้งจากควาเบิ้งกัดเนาะย่างแต่ไปจิกินู้เดียวพี่้อมเนี่ลายคนนึงว่าลายยนใหม่ใหม่โอ้กินมาแซีได้จอ๋ออ๋อนั่นอ๋อะ มาตามคลิปก่อนบ่ได้ผิดจังซเพราะว่าเนาะบ่ผิดบ่ผิดเนาะมากันเาแบบธรรมชาติเนาะ่ม่วนไป่ึกบ่าตึกบ่าอพบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะตาเก็บียได้แล้วเนาะตาเนาะเบร้อยแล้วร้อยเนาะเออัเบร้อยมันก็จําทีให้ละเอียดยิบมันก็ยังอยู่บ่เลยเอายเนาะยังอยู่เาก็คือพี่คือไว้แ ก็ดไปแล้วเดี๋ยวบมี่เนี่ยอดเมนบอกมียอ็ดโอ้ตายอยู่เงินหลายมื้ใช่ไหมใช่ไหมเนาะ่ายมัจะคว้อยู่แล้วเป็นร่อยู่ในโกแต่ว่าข้าวห่อนหนียวแล้วกนเนียวห่อนๆ้วสามีเด้อห่อนหนียวน่เพราะว่าอยากกินขานั่นได้าสมีน้ำพริกหรือปลาเจวนะ คิดว่าไบาว่เ่กบหโอ้เยมันจากเลยแร่มันกรอบเลยอันนี้เห็นบัตเอแวสีมือบตรโอ้ยสามีได้เห็ดกินแบไโอ้ยิได้ฉันั่นนั่นเได้นพอพีเนเป็นเป็นใหญ่ป่าเป็นกัใหญ่เนาะเป็น่อเน้ สี่มันนมือแน่เลยพี่น้องปราบบาบูสาบูน่นะบาบูบาบูบาบูบุ๋มบ่บ่ธรรมดาธรรมดาวบาบูาบูาูบาบูบาบูปาโคะลายอยู่เห็นเาลูกมันยุบแต่แบบย้ำน้าบุกเลยมันลั่ไปเบิ่ดเบิ่นะมันลังไปตอนน้าแบบลวดมันนะ มีเลยปะกอโคยืนขึ้นมาครับยเห็นมอตอนคนอันนั่งหัวคนตกเลยนั่งไว้ประทันเมื่อแล้วพี่น้องเมื่อแล้วไอเสาโอเคเหมเนาะดูกลองว่าวันนี้ดูกลองไหมพี่น้องเมนเพราะว่าตอนนี้มันกับเมื่อแล้วพี่น้องมีแต่ว่าสิพากันถึงให้นั่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็สชิพากันกินแล้วก็สชิพากันเมื่อได้พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องถ้าหากว่าภาพเนาะดูว่าคำว่าคำจ่าพี่น้องเฮ้ยอนไรมันเหสมมาพาควร อ่าทางบ่คิดเองเนาะกับทีมงานกะอ่าครับขอโทษขอไผนําบ่มีพี่น้องหลายๆเด้อเนาะอ่าก็มีได้ว่าอ่าีไมนี้น้องพ่อพี่น้องอ่ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนอยู่ดี่ีแงเนาะอ่าสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ตามความมุ่งมปรารถนาเด้อนพ่อพี่น้องอ่าภาคความคิดเฮาถึงเนาะอ่าทางงันเฮากะพฮอดคิดถึงทาง FC เบิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะยังบ่มีฮอดอ่า เวลาที่ดำคลิปแบบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกับมูเพื่อนเนาะหล<ด>ังจากงานแต่งพี่น้องเลย <c oughs> ปะจ้าเนาะโอเคนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทั้งบุญชิตแต่กับทั้งทีมงานขอก่าวข้ามว่าสบายดียดอโอเคพี่น้อง